สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะครับของชาวราศีมังกรในเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะดวงประจำปีนะเออในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยนะชาวราศีมังกรกลับย้อนไปดูก่อนนะจะรู้ว่าเออไพ่สิบถ้วยเนี่ยมาอย่างไรนะครับรวมไปถึง ดูดวงประจำเดือนด้วยนะครับเดือนมกราคมนะย้อนกลับไปดูก่อนได้นะลงแล้วก็ลงไปดูหน่อยนะเออจะได้ดูทั้งการเงินการงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะครับก็จะดูได้ครบเครื่องเออในเดือนนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะครับอ่ะเรามาดูดวงความรักกันดีกว่านะครับชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรกันบ้างนะ สำหรับคนโสดนะครับไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดดาบนะครับเออช่วงนี้นะคนโสดจะต้องระมัดระวังเหมือนกันนะไพ่ขึ้นเป็น The High Priestess ด้วยนะเรื่องของ จะเสียทรัพย์ไปพร้อมกับความรักนะครับมันมันเป็นได้ทั้งเปนะ <laughs> นะมันเป็นได้ทั้งเปคนอื่นโดยที่เขาเหมือนเหมือนคล้ายๆเสียเงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับอ่ะเออต้องระวังเหมือนกันนะครับเออมีคนมาอ้อนมีคนมาขอความรักหรือระวังความรักที่เหมือนมากับแบบเขามี ความรักอยู่แล้วเขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยต้องต้องระมัดระวังให้ดีในช่วงนี้เรื่องของคนโสดก็ต้อง ไปเช็คให้ดีดูให้ดีนะเขาเจอตอก็ต้องเจอปืนเหมือนกันนะต้องระวังเหมือนกันนะคือเรื่องของความรักมันอีกมุมหนึ่งก็คือระวังถูกหลอกด้วยเออระวังถูกหลอกในเรื่องของความรักถามว่าดีๆมีไหมดีๆก็มีนะไพ่ขึ้นสิบถ้วยมาไพ่ขึ้นประจำเดือนของคุณเนี่ยเป็นสิบถ้วยในมุมบอกเรื่องของความรักที่ดีก็มีแต่ขอให้คุณเนี่ยคัดกรองดูให้ดีก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าเลือกใครก็ได้เลือกเพราะความสวยเลือกเพราะความหล่ออย่างเดียวก็ต้องเช็คเรื่องของนิสัยเช็คเรื่องของสถานะของเขาด้วยนะครับจะได้เลือกความรักที่ดีดังนั้นชาวราศีมังกรเดือนมกราคมมีเกณฑ์พบรักอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ มาดูวิธีการเสริมดวงดีกว่านะครับให้พบรักที่ดีนะพบคนถูกใจนะจะได้ไม่ถูกหลอกนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่จะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ พ่อแก่เงินล้าน ไพ่ขึ้นเป็นไพ่หลวงพ่อเงิน ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระแม่สุรัสวตีนะครับไพ่ขึ้นให้ใช้สติปัญญาไพ่ขึ้นเป็นหลวงพ่อเงินบ่งบอกในเรื่องของการอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะทำจิตใจให้ผ่องใสและดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพ่อแก่ฤาษีนะพ่อแก่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนเลยนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่ คุณมีศีลมีธรรมจะดึงดูดพบคนดีๆที่เข้ามาหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนกับคนที่ศีลเสมอกันจะดึงดูดมาพบกันดังนั้นเมื่อคุณมีศีลเมื่อคุณทำคุณงามความดีเมื่อคุณเป็นคนที่ดีทำบุญ อยู่ตลอดเวลาคุณก็จะเจอคนที่คล้ายๆกับคุณคนที่ดีเข้ามาหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับแนะนำให้คุณไปไหว้นะครับพระแม่สุรสวตีนะที่วัดเทพมนเทียนนะครับหรือเอ่อคุณสามารถจะไปไหว้พ่อแก่ฤาษีหรือไปไหว้หลวงพ่อเงินนะครับเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของคุณมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของคนที่ ถูกบอกเลิกบอกลาคนที่เลิกราเป็นอย่างไรนะครับคนที่เลิกราเนี่ยไพ่ขึ้นพยายามจะออกนะคุณพยายามจะออกจากจุดเดิมๆนะครับอะไรที่มันเป็นความทุกข์พยายามจะเก็บแต่ไอ้เก็บเนี่ยมันยังไม่ถูกปล่อยการปล่อยวางนะมันยังกักเก็บความรู้สึกเดิมๆอยู่ในเรื่องความรู้สึกต่างๆมันก็ยังรู้สึกทุกข์ไม่สบายใจอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วมาดูซิว่าแล้วความรักเก่านะครับมีโอกาสกลับมาไหม ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ห่วงใย ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ไม่อยากฟัง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ได้รับข่าวสารนะครับอืมมันมีเอ่อพลังงานที่มันจบลงไปแล้วนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นไปไม่อยากฟังมันเป็นการที่มันต้องออกจากจุดนี้ได้แล้วไม่งั้นมันก็จะวนเวียนวนลูปกับความทุกข์ยับ ซ้ำๆเดิมๆนะไม่มีอะไรดีขึ้นดังนั้นมันต้องเกิดจากการปล่อยวางของตัวคุณด้วยดังนั้นชาวราศีมังกรนะครับในเดือนมกราคมมีเกณฑ์รักเก่ากลับมาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต้องไปสนใจใส่ใจนะครับเรามาใส่ใจรักใหม่ดีกว่าเออมีโอกาสพบรักใหม่หรือเปล่าดูซิไพ่ขึ้นเป็นไพ่แบ่งปัน ไพ่ขึ้นเป็นไพ่สมหวัง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่บริวารช่วยเหลือนะครับในเรื่องของความรักใหม่เออมีโอกาสนะไปเจออยู่ที่ว่าตัวคุณจะ พร้อมจะเปิดความหวังเปิดโอกาสกับความรักด้วยหรือเปล่านี่ไพ่ขึ้นสมหวังอยู่ที่ตัวคุณเลยนะที่ตัวคุณนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่ใครนะเมื่อคุณปล่อยวางเรื่องรักอดีตได้อย่าให้มันเป็นกลับกลายเป็นความกังวลกลัวนะไปตำแหน่งของปัตตานีที่เป็นเจ็ดดาบคือกังวลว่าจะเจอรักที่ไม่ดีเจอรักที่ไม่โอเคเจอรักที่มาหลอกมาลวงเจอมารักเจอรักที่ไม่ซื่อสัตย์เอออยากได้รักที่ซื่อสัตย์มากยิ่งขึ้นนะต้องเปิดใจให้เยอะๆไม่ใช่ว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้จะเหมือนกันทั้งโลกไม่ใช่นะมันก็ต้องเปิดใจด้วยนะครับในเรื่องของความรักอ่ะเรามาดูซิเรามาดูซิว่าคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเออแนวทางหรือทางออกของปัญหานี้นะไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระกาฬนะศาสตร์พระกาฬ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่หลวงพ่อเปิ่น ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เฮงเจียนะครับในเรื่องของความกล้านะคุณต้องมีความกล้าเพื่อเอาชนะความกลัวความกลัวที่มันเกิดขึ้นจากอดีตถูกหลอกถูกหลอกในเรื่องของความทุกข์ต่างๆนะทุกข์ไม่ใช่ว่าต้องทุกข์ทนอย่างเดียวทุกข์ก็ต้องปล่อยออกไปแล้วก็เปิดใจพบรักสิ่งดีๆใหม่ๆจะดีที่สุดนะครับแนะนำให้คุณไปไหว้นะครับเทพเจ้าเฮงเจียนะที่ สวนผักสิบเก้านะครับให้ท่านปกปักรักษาทุกอย่างหนทางมีทางแก้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยปกปักรักษาคุณด้วยหรือคุณไปจังหวัดลพบุรีนะไปไหว้ศาลพระกาฬนะครับเพื่อจะเสริมนะได้รับพลังงานเจอความรักที่ดีที่เหมาะสมกับใจและความ เป็นตัวคุณนะครับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองนะครับให้คุณเนี่ยมีศีลมีธรรมมีพลังงานที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตานะไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญไพ่ขึ้นในเรื่องของ เก็บนะมันเก็บความรู้สึกคุณเก็บความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเยอะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับถามว่าเครียดไหมก็มีความเครียดไพ่ขึ้นเก้าดาบไพ่ขึ้นในเรื่องของความเครียดที่มันสะสมอยู่ภายในจิตใจของตัวคุณนะครับมันก็อยากได้ความรู้สึกดีๆกับความรักนะแต่คู่ของคุณเนี่ยนะคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยนะไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดดาบไพ่ขึ้นเป็นแปดดาบไพ่ขึ้นเป็นราชินีดาบดาบมันขึ้นมาเยอะนะดาบมันขึ้นมาเยอะแต่ไอ้ความขึ้นมาเยอะเนี่ยมันเป็นความที่เขาเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะนะครับในเรื่องของความรักและมันต้องอาศัยความเข้าใจนะต่างฝ่ายต่างมันยังปิดกั้นกันอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์มันจึงทำให้มันไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่นะครับอ่ะเรารู้สึกว่าเขาจริงๆแล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่สังคมต้องการ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ชนะมาร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่สิ่งใหม่เขาคาดหวังนะคาดหวังกับคุณมากๆเหมือนกันว่าจะเป็นคนรักที่ดีจะมีความสุขร่วมกันนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องพิสูจน์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปเรื่อยๆแต่ณตอนนี้มันยังไม่แบบไว้ใจกันแบบเต็มร้อยเพราะเรื่องราวในอดีตมันหลอกหลอนด้วยกันทั้งคู่มันเหมือนเจอเรื่องราวคล้ายๆกันมาแต่สิ่งนี้มันจะเป็นจุดที่คุณทั้งคู่เนี่ยมันเหมือนจะผ่านไปพร้อมร่วมกันนะความรักแย่ๆความรักไม่ดีจงเป็นความความรักที่ดีของกันและกันนะครับดังนั้นชาวราศีมังกรในเดือนมกราคมมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือต้องค่อยๆเป็นค่อยไปในการพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ มาดูคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะวิธีการเสริมดวงให้ได้เลื่อนขั้นสถานะนะครับเออไพ่จะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่กวนอิมนะครับกวนอิมฮองฮัม ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระแม่ปรัชยังกีรา ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เซียนแปะโรงสีนะครับในเรื่องของการ สร้างพลังงานความรักเนี่ยมันต้องเกิดจากใจของตัวคุณเนี่ยที่มันต้องมีความเชื่อก่อนเชื่อว่าเออมันก็เป็นไปได้เออมันก็มีความชัดเจนไปได้หากใจคุณไม่เชื่อใจคุณไม่พร้อมมันก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จกับความรักได้นะครับดังนั้นพลังงานของความรักขอให้คุณไปขอนะครับพระแม่กวนอิมนะครับโอ้ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยหรือไปต่างประเทศก็ได้นะพระแม่กวนอิมของแฮมเนี่ยอยู่ที่ ฮ่องกงนะครับเออให้คุณไปไหว้ไปขอพรนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับรวมไปถึงนะเออไปไหว้พระแม่อุมานะหรือไปไหว้พระแม่อุมาปังปรัชยังกีฬาก็ได้นะครับหรือคุณไปไหว้พระแม่อุมาที่วัดแขกสีลมนะเพื่อให้คุณเพื่อให้คุณได้รับพลังงานที่ดีได้รับพลังงานที่มันมีความสุขมากขึ้นเพื่อไปไหว้เส้นแปะโรงสีนะครับเพื่อจะเสริมความมั่นคงในเรื่องของความรักความรักให้มันเกิดความชัดเจนพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรนะคนมีคู่ในเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการที่มัน มันเก็บอ่ะมันเก็บความรู้สึกตรงนั้นเก็บความรู้สึกตรงนี้มันคิดเยอะนะตัวคุณคิดเยอะนะไปขึ้นตัวตนไปขึ้นสี่เหลี่ยมมันเก็บความรู้สึกต่างๆไว้เยอะนะมันเหมือนพยายามจะจัดการความรู้สึกด้วยตัวเองแต่บางทีมันก็มันไม่ได้ขนาดนั้นมีอะไรคุยกันตรงๆดีกว่านะครับเพราะเขามีความระมัดระวังระแวงคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเรื่องของความรักอยากให้ความรักดีมันต้องเกิดจากการเปิดเผยอย่าให้เกิดความระแวงระวังหรืออย่ามีความลับต่อกันบางทีคุณไม่จำเป็นต้องพูดหรอกนะเออบางทีเขาระแคะระคายบางสิ่งบางอย่างเขากลัวเฮ้ยคุณจะมีนอกมีในมีเอ่อมีอะไรบางอย่างหรือเปล่ายิ่งถ้าไม่อยู่ด้วยด้วยกันเนี่ยมันยิ่งระแวงกันไปใหญ่เนี่ยต้องระวังความคิดเยอะความคิดมากของคู่ครองถ้าไม่ใช่เรื่องมือที่สามมันก็จะเป็นเรื่องของความที่เออทำไมไม่ใส่ใจกันเลยทำไมไม่รับฟังกันเลยทำไมต้องไปเชื่อคนนั้นทำไมต้องไปเชื่อคนนี้มันเหมือนกับการที่มันไม่เข้าพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเออมันต้องระวังจุดจุดนี้เหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับดังนั้น ชาวราศีมังกรในเดือนมกราคมนะครับมีเกณฑ์ความรักหวานชื่นนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันเป็นเรื่องของความเข้าใจเออมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันต้อง สร้างภาวะจิตใจที่มันเชื่อใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแนวทางการปัดเป่าอุปสรรค ปัญหาความรักให้กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับไพ่จะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระแม่ทุรคา ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ พระนาคปก ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ห่อเอีย พลังงานแห่งความกล้าหาญนะครับคุณจงมีความกล้าหาญกล้าจะพูดกล้าที่จะทำกล้าจะเปิดเผยความเป็นจริงนะครับในเรื่องของความรักมันเป็นการฝ่าฟันอุปสรรคไปร่วมกันนะสร้างความสุขร่วมกันอะไรที่มันผิดแล้วต่อกันเนี่ยมันก็สร้างเป็นการสร้างพลังงานที่ดีซึ่งกันและกันนะครับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันทนทุกข์นะเจอเรื่องของความไม่สบายใจนะครับก็ขอให้คุณเนี่ย เข้าหาพูดคุยกันเยอะๆนะแนะนำนะครับ ชาวราศีมังกรนะไปไหว้นะพระนาคปรกนะครับเพื่อปกปักรักษานะครับคุ้มครองนะปัดเป่าเคราะห์อุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับรวมไปถึงนะไหว้พระแม่ทุรคาพระแม่อุมาพระแม่การีที่วัดแขกสีลมนะหรือที่ใดก็ได้ที่ใกล้บ้านคุณนะครับเป็นศาลเจ้าเออเป็นเทวสถาน เป็นวัดวาอารามวัดแขกต่างๆนะครับก็จะช่วยหนุนนำความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยให้ดีขึ้นนะแนะนำว่าไปด้วยกันทั้งคู่นะในเรื่องของการไปมูเออไปไหว้พระนะครับไปสร้างกุศลร่วมกันจะส่งเสริมในเรื่องของความรักให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ